สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียน ที่แตกยอด ความยาวนะครับ ความยาวนี่เป็นคืบเลย เห็นไหมครับ คืบหนึ่งที่เขาพุ่งในช่วง แตกใบอ่อนขึ้นมา ส่วน ใบนี้ก็กลางเริ่มเก่แล้วครับ อันนี้ตามหลังอยู่ อุ้ยถนอมทนุถนอมยิ่งกว่าเมียครับ อันนี้คือที่จะมาดูเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง หญ้าที่อยู่ใต้ต้นทุเรียนนะครับ สังเกตไหมครับว่า หญ้าแถวนี้จะงามมาก เขียวและสูง แล้วก็ ต้นทุเรียนเราก็ งามครับ ยอดพุ่งดี ยอดพุ่งดีทุกยอดเลย ใบอ่อนที่เขา กางขึ้นมาเนี่ยก็คือยาวขนาดเนี้ย เสร็จแล้ว ระหว่างที่ช่วงเขา เดินยอดใหม่เนี่ย ที่เดินยอดใหม่นะครับเนี่ยก็คือ ใบเก่าเขายังไม่ทิ้ง ยังอยู่ คือหนึ่งคือการรักษาใบเก่าไว้ ไม่หาย เนี่ยพวกใบเนี่ยจะไม่ร่วงแล้วยอดใหม่ก็ยังเดินต่อเนื่อง ลักษณะเนี่ยก็คือ หนึ่งข้อดีก็คือหญ้านี่แหละครับหญ้าที่ขึ้นรอบโคนต้นทุเรียนเนี่ย นี่นะครับ คือถ้าหญ้าเขียว รดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ย อินทรีย์633ปุ๋ยแต่ละยี่ห้อ ปุ๋ยอินทรีย์เหมือนกัน แล้วก็สูตรเดียวก็คือ633เหมือนกันแต่เวลาใส่แล้ว ลักษณะที่ถูกกับต้นทุเรียนต่างกันครับผมใช้มาสองยี่ห้อจะเข้า3แล้วอันนี้คือมาสรุปจบที่ปุ๋ยอินทรีย์พัน633ช่วงที่ผมใส่เนี่ยอยู่ประมาณ3ครั้ง 3ครั้งถึงยอดจะเดินได้ขนาดนี้ ใส่ครั้งแรกก็ดูแทบจะไม่ค่อยรู้เรื่องครับออกนิดๆใส่ครั้งที่2ผ่านไปอีกเดือนหนึ่ง ก็เริ่มจะงามขึ้นมานี่ครั้งที่3ครับ เนี่ยครั้งที่3ที่ขึ้นมา สรุปแล้วเนี่ย เห็นผลช้าหน่อยแต่ว่า ครั้งที่3ที่4มันจะพุ่งต่างกันชัดเลย แล้วก็ใบเก่าก็ ไม่หลุดร่วงยังคงอยู่เหมือนเดิม ส่วนหญ้าก็เขียว แต่ว่า พอเราเห็นหญ้าขึ้นเยอะๆอย่างนี้นะครับ อย่าคิดว่ามันไปแย่งปุ๋ย ไปแย่งปุ๋ยที่เราหว่านปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์633เนี่ยคิดว่ามันไปแย่งปุ๋ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ก็คือหญ้าก็งาม ส่วนรากทุเรียนก็อยู่ใต้พื้นของหญ้าอีกทีหนึ่งมันไม่ตากแดดร้อน แล้วก็รากเขาเดินได้เรื่อยๆ <coughs> แต่บางคนเนี่ยเขาเห็นว่า มีหญ้ามันเยอะ ก็ไปถอนหญ้าทิ้งก็คือเสียดายปุ๋ย เสียดายปุ๋ยที่เราหว่านลงไป ต้นทุเรียนยังไม่ได้กินแต่ว่าหญ้าไปกินหมดก่อน ปรากฏกลับกันก็คือ พอถอนออกหมดแล้วเนี่ยเขาไปตากแดดตากลม ทำให้รากมันร้อนหรือไม่ก็รากไม่ค่อยเดินกลายเป็นว่า ทุเรียนก็ไม่เดินเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือเราปล่อยหญ้าไว้เยอะๆมันจะคุมโคนต้นทุเรียนไปด้วย ทำให้ความชุ่มชื้นข้างล่างมันดีนะครับแล้วก็รากเดินง่าย ผลสุดท้าย มันก็ออกมาลักษณะอย่างเงี้ย งามเลย แต่ก่อนผมก็ถอนทิ้งเหมือนกันเพราะว่าเสียดายปุ๋ย ก่อนจะหว่านลงไปนี่ก็ถอนสักหน่อย กลัวทุเรียนยังไม่ได้กินสุดท้ายหญ้าไปกินหมดก่อน ปรากฏว่า หญ้าก็งาม ทุเรียนก็งามก็เลยต้องปล่อยมันเลย คือหญ้าอยากแย่งปุ๋ยก็ปล่อยแล้วก็หว่านให้ไป แต่ผลดีก็คือเนี่ย ทุเรียนเราจะใบเขียวเข้มอย่างเงี้ย เห็นไหมครับใบเป็นเงามันเขียวเข้มและตั้งชี้ดีเลย คือแตกทุกใบครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ต้นกล้วยเนี่ยผมปลูกชิดเกินไปตอนบังร่ม ปัจจุบันนี้ตัดเครือไปกินแล้ว ดูนะครับนี่แบบเนี้ยอย่าไปเสียดายมันครับหญ้าปล่อยคุ้มไว้เงี้ยถ้าสูงมากแล้วก็โหลดลงเตี้ยนิดนึงให้มันสูงสักคืบ กว่าๆหรือนู่นแหละ ให้มันเป็นร่มเป็นเงาเย็นๆข้างล่างเย็น ไม่ร้อนแต่ว่าทุเรียนเรางามครับนี่ คืบ เป็นคืบได้ครับช่วงที่เขาพุ่งออกมาเนี่ยเริ่มโน้มอ่อนลงแล้ว ก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับเนี่ยพวกเนี้ยเรามาถูกทางก็คือหญ้าปล่อยมัน แล้วก็ใส่ปุ๋ย ทุกเดือนไป ก็รดน้ำเช้าปกติ เช้าส่วนมาก เย็นไม่ค่อยรดครับเพราะว่าเย็นเนี่ย ตอนเช้าเขาจะอดน้ำตั้งแต่เช้ายันบ่ายโมงบ่ายสองใบเขาจะเหี่ยว ไม่มีแรงสู้แดดแต่ข้อดีของการรดน้ำตอนเช้านี่ก็คือ บ่ายสองบ่ายสามพื้นดินข้างล่างเขายังชุ่มชื้นอยู่ เหี่ยวยากพูดง่ายๆไว้มันเหี่ยวยากขาดน้ำยากมันก็เลยส่งผลให้ ต้นทุเรียนเราเนี่ย มันพุ่งเอาพุ่งเอาอย่างนี้นะครับนี่ <coughs> แต่อย่าไปฉีดปุ๋ยเยอะนะครับบางทีเราไปฉีดปุ๋ยทางใบเยอะใส่ปุ๋ย เยอะเกินไป กลับกลายเป็น ใบด่างเหี่ยว หรือไม่กับใบหลุดร่วงแทงยอดใหม่ หลายที่แล้วครับที่ดูมา สรุปต้นนี้ สวย สวยแล้วดูดี ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่ หญ้าเยอะทั้งนั้นครับสูง สูงประมาณคืบกว่าๆนั่นแหละก็ปล่อยไว้เงี้ย ปุ๋ยผมก็โรยทับไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายมัน ผลสุดท้ายดูทุเรียน ใบเริ่มหนาแตกขึ้นเต็มเลย อันนี้ยอดที่แตกข้างล่างนะครับนี่ นะครับอันนี้กลางยังไม่เต็มที่เลย ยาว เกือบจะฝ่ามือได้อยู่แล้ว ส่วนไอ้ที่กระถางตัดตูดก็อุ๊ย ยังขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ยังขึ้นเรื่อยๆครับนี่พวกนี้ เล็กอยู่แต่ว่าก็แตกยอดไปเรื่อยๆ ก็นี่แหละครับคือข้อดีของหญ้าที่คุมโคนต้นทุเรียน ไม่ต้องไปเสียดายปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็หว่านไปปกติหญ้าก็ปล่อยมันเงี้ย งาม ยอมรับเลยครับว่างามมาก <coughs> ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ กดติดตามมั่งไม่ติดตามมั่งเนี่ย แวะเข้าไปดูที่หลังบ้านของ YouTube ได้นะครับก็คือ www.youtube.com เข้าไปที่ Google Chrome เราจะเห็นหมดเลยว่าไอ้ คนที่กดติดตามเราหรือ กดยกเลิกติดตามเนี่ย เห็นชัดครับมันก็จะแจ้งรายชื่อขึ้นมาหมด สำหรับมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เขาทำคลิป กับทาง YouTube เนี่ย คนไหนที่ติดตามก็จะเห็น ส่วนคนไหนที่ไม่ติดตามเราก็จะเห็นเหมือนกันแล้วไม่ต้องไปนั่งซีเรียสปวดหัว <laughs> มันก็แก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งก็คือ เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวครับหรือไม่ก็เข้าไปค้นหาดูที่ การเช็คยอดผู้ติดตามทาง YouTube มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเต็มเลยครับแต่ใครอยากรู้ข้อมูลดีๆนะครับอันนี้ผมก็ดีมันก็ดีเพราะว่า ผมก็ใช้ประจำเลย บางทีเราก็ไม่รู้เนาะปวดหัว แต่พอทำระบบนี้ขึ้นมาเราก็ ง่าย ดูง่ายครับคนไหนตามไม่ตาม สะดวกดี มันก็จะได้ ไม่ต้องไปนั่ง ดันหน้าดันหลังกันโอ้ปวดหัวเห็นแล้วก็ <laughs> เอาละครับ สำหรับข้อมูลต้นทุเรียนก็อันนี้ผมว่าสวยๆครับนี่ ใช้ได้เลย คงจะให้อยู่ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆหว่านปุ๋ยไปเรื่อยไม่ต้องเสียดายปุ๋ยครับ ปล่อยไป หญ้าก็ขึ้นทุเรียนก็งาม ดูดีครับนี่ แต่ละใบเนี่ยโห ก็สรุปแล้วก็สูตรนี้ใช้ได้ครับ ดี เอาละครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ